และนี่คือรวมฉากโบจาก episode ที่ หก ใน friendscraft SMP Season ห้า ที่จะมอบความสุข ความสนุกและความคิดถึงให้กับทุกๆคน
เข้าใจละที่จู่ๆมีคนทัก ชุดมันเป็นงี้นี่เอง
อ่าเดี๋ยวอาจารย์เลียวเอ้ยอาจารย์ทิวถือ
แม่ ได้เลยฮะ
โอ้โห
ไม่จำเป็นต้องใส่หมวกก็ได้นะอย่างนั้น
ถ้าคุณพร้อมแล้ว
ถอดหมวกถอดหมวก จะได้เข้า เออ โอ้โห
ไปรับชมกันเลย
โอ้โห
นานๆนะครับอาจารย์
ยินดีต้อนรับสู่ Friendscraft Mysterious High School โรงเรียนประหลาดเพื่อคนประหลาด ถึงทุกท่านที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ พวกคุณเองก็สามารถมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราได้ พวกเรานั้นยินดีต้อนรับเหล่าผู้มีพลังจากทั่วทุกมุมโลก เพื่อมาอบรมสั่งสอนในสภาพแวดล้อมที่แตกต่าง สภาพแวดล้อมเพื่อคนประหลาด มาสิ มากับพวกเราสู่ Friendscraft Mysterious High School
ถ้าเรามองขึ้นไปบนนั้นยังมีเรื่องราวมากมายที่เราคงต้องไปหาและเธอจะได้เจอเรื่องราวที่ไม่เคยได้พบไปให้สุดฟ้าไม่หยุดพัก Let's go ride all ถ้าเรามองขึ้นไปบนนั้นยังมีเรื่องราวมากมายที่เราคงต้องไปหาเรื่องราวที่มีแต่ความประหลาดมีเวทมนต์คำสาปจะดีหรือร้ายอยู่ที่เธอในวันนี้ บอกกับตัวเองอยู่เป็นประจำว่ายังมีคนที่รักว่าสิ่งเหล่านี้หล่อล้อมให้ฉันอย่าปล่อยให้มันต้องพังผ่านความยากเย็นมาตั้งกี่รอบอย่ามัวแต่อธิษฐานสิ่งข้ามน้ำตาเอาไว้ข้างหลังอย่ามัวแต่เสียเวลา
บ้านแม่มดมันสูงแค่ไหนจะปีนไปหาอยู่ในโรงเรียนที่มีเวทมนต์และพลังวิเศษและพวกคนจะแปลประหลาดต่อให้พลังวิเศษจะไม่มีความสามารถจะไม่มาแต่เราฝึกฝนกันได้โรงเรียนที่เป็นโคตรประหลาดเรื่องอะไรขอให้ทิ้งไปให้ขาดและเตรียมเดินทางกับพวกเราตรงนี้
เดิมพันทุกสิ่งในชีวิตที่มีว่าความต้องการที่แท้จริงนั้นฉันจะเป็นแบบไหนสิ่งที่ฝันอยู่ตรงนั้นไกลแค่ไหนจะคว้ามันเราจะผ่านพ้นทุกเรื่องราวมากมายไปต่อด้วยกันถึงพรุ่งนี้
Mister Red High School
ฉะนั้นอยากให้ เธอลองมองขึ้นไปบนนั้นยังมีเรื่องราวมากมายที่เราคงต้องใฝ่หาและเธอจะได้เจอเรื่องราวที่ไม่เคยได้พบไปให้สุดฟ้าไม่หยุดพัก Let's go ride all เธอลองมองขึ้นไปบนนั้นยังมีเรื่องราวมากมายที่เราคงต้องใฝ่หาเรื่องราวที่มีแต่ความประหลาดมีเวทมนต์คำสาปแต่ดีหรือร้ายอยู่ที่เธอในวันนี้ ว้าว
นี่ลองเป่าให้ฟังหน่อยดิ ลองเป่าให้ฟังหน่อย
เอาเอาแบบอาจารย์ เอาแบบพาลงนะ
ได้ได้
พาลงผมทำแบบพาลงไม่ได้อะมันต้องยังไงวะ ไงวะ
เอาอาจารย์ทำจริง
ไอเนี่ยอาจารย์จูจีอะไรกัน
หืม
เอา
โอ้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 ยโอ้ยโอ้ มันไม่เคยเต็มใจให้ด้วย
เออเออ
โอ้โห
ชุด ชุดเขาไม่ชอบชุดเขาไม่ชอบเราเราไปคุยกันที่อื่นเนี่ย
ไม่ไม่ผมผมว่าสุดอะคิดว่าผมอะน่าจะขัดขัดขวางความรักของพวกคุณมากกว่านะผมว่าคุณน่าจะต้องไปก่อน
แล้ว เออ โอ้โห
มันก็เลยภาพ
เฮ้ยไม่อยู่ด้วยกันเนี่ยแหละโลล่าสนใจไปเที่ยวไหมฮะ
อันนี้อันนี้ไม่ได้ใช่ ก็ดีนะครับ
ได้เลยฮะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
อ้าว
ช่วยด้วย ติด ช่วยด้วย
เออ
ปาขึ้นไปหน่อย อุ้มหน่อย
โอ้ยโอ้ย เจ็บหน่อยนะอาจารย์วิโอลา
โอ้โอ้ โอ้
โอ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาแล้วมาแล้วเอาพังเลย
ขึ้นมาขึ้นมา
เออ
เอ้าขึ้นมาเออ
เอาไปไหนละ ไปไหนละ
อะไรของเขาน่ะ
ไปไหนละชื่อ
เฮ้ยเขาชื่ออะไร
ชื่อสมตุ๋ย
สมตุ๋ยอ๋อวันนี้ครับผมสมตุ๋ยฮะเป็นเป็นอาจารย์ใหม่ครับผมซื้อใบมาเอ้ยไม่ใช่สมัครมา
อ๋อ เห็นประวัติเขียนว่าว่ายน้ำไม่เป็นไม่ใช่เหรอ
เอ้า
ยก
พาโลเป็นอมตะไม่ใช่เหรอผมเห็นบอกว่าอึดนี่
อยากลองไหมล่ะ
เอาอยากลอง
ลอย บิน อาจารย์หอมจิม
เดี๋ยวเราเราห้องพักอาจารย์ไม่ใช่แต่เราไม่อยู่กันนะ
เออโอ้ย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 
อะไรอะไรอะไรทำอะไร
ทำไร
หอมจิ้ม
ทำอะไร
หอมจิ้มเมื่อกี้มันคืออะไร
ฮะ
เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีอะสิไม่ว่าอ้าวอ้าว
เฮ้ย
อะไรนะ
เอ้ย ยืนคู่ยืนคู่ไปยืนคู่กับอาจารย์
ยืนคู่ไป
เออ
อ้าว
เก็บท่าหน่อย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 เร็วๆ
อ่ะ
ถ้า
เก็บท่าหน่อยเก็บท่าหน่อย
เออได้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 
ได้ก็ได้
เออ
โอเคทุกคนเดี๋ยววาดอาจารย์แมทธิวกับอาจารย์วิโอลาคู่กันนะครับ
โอ้แล้วข้างๆด้วยปะ แล้วข้างซ้ายด้วยปะหอมจิ้ม
อ่าไม่ต้องไม่ต้องอันนี้ไม่ต้อง
เราเราต้องอยู่นิ่งๆใช่ไหมเราห้ามขยับใช่ไหม
น่าจะใช่
อาจารย์วิโอลา
น่าจะใช่
โอเคได้ผมผมห้ามขยับสินะ นิ่งจะเอาอะไร
อ่ะเปล่าครับเห็นเห็นมันจะเป็นหวัดก็เลย
เอาเขาถือเขาถือ
โอ้โห
เอออย่างนี้เหรออุ้ย
เฮ้ยอาจารย์หอมจิ้มเอ้ยไม่ใช่อาจารย์หอมจิ้มอาจารย์วิโอลาถ้าจำไม่ผิดมีมีคนให้ชุดผมมาทำไมเราไม่ใส่ชุดนั้นกันนะ
ชุดอะไรอ่ะ
อาจารย์
เนี่ยชุดเนี้ย
เนื้อว่า
อ๋อได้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 
ได้ได้ได้ใส่ชุดนี้ดิ เออ
แล้วแล้วหัวใจไม่ประกอบกับที่นั่ง
ฮะอ๋อหัวใจไม่อ๋อเออก็ได้ก็ได้
เปลี่ยนชุดเอาแล้วเปลี่ยนท่าเพื่ออะไรวะน่ะ
ทำอะไร
ขอท่าเดิมได้ไหม
จับจับองศา
เออเออเออแต่แบบหัวใจมันไม่ต่ออ่ะ
เออ
อย่างนี้เหรอ อ่ะแป๊บนึงอย่าเพิ่งซน
อ๋อหัวใจ
เออต้องเลี้ยวต้องเลี้ยวนิดนึงโอ้โหเข้าใจแล้วที่จู่ๆมีคนทักชุดมันเป็นงี้นี่เอง
อาจารย์โยเอ้ยอาจารย์ทิวถือ
ได้เลยฮะ
โอ้โห
ไม่จำเป็นต้องใส่หมวกก็ได้นะอย่างนั้นถอดหมวกถอดหมวกจะได้เข้าเออโอ้โหโอ้โห
นานๆนะครับอาจารย์
เกคิง
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
จะแล้ว
จะได้ไปดู
อาจารย์ผมว่าสวยไหม
โอ้
อุ้ย
มาก
ไหนนักเรียนโอ้โห
ภูมิใจไหม
โอ้โอ้
แปลกใจแปลกใจแปลกใจเลย
โอ้นักเรียน
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เสร็จแล้วถือก็
ทำยังไงอ่ะทำยังไง
เวอร์มาก
ใจไหมแปลกใจไหม
สวยมาก
ทำยังไงอ่ะ
แต่ว่าเสร็จแล้วไปยืนใต้ต้นไม้กับเพื่อนเลย
สวยสวยจริงๆแต่
แล้วอาจารย์อาจารย์ชอบไหม
แต่ไอคนเนี้ย
เขียนเนี่ย
ฮะ
ครับอาจารย์
ผมมาเป็น skin เลยโอ้โหขอบคุณมากนักเรียนโอ้
เป็นว่าได้อ่ะ
มาเป็น skin เลย
โอ้
ได้เลย
โอ้โหนักเรียนเราวางใหม่ดิ
นี่อาจารย์พีโอถ่ายผมดีกว่ามา
นี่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 
โอ้
ถ่ายผมดีกว่า
เอาคนแรกโอ้โอ้อันนี้คืออะไรนักเรียนดอกไม้เหรอ
เป็นดอกไม้ครับ
อ๋อ
ในสายตาไง
สวยนะ
เออ
สวยใช่ใช่
สวย
มีความแบบมืดดำเหมือนนักเรียนแล้วแบบเต็มไปด้วยแบบเหมือนอารมณ์ที่เต็มไปด้วยแบบความโศกเศร้าอะไรสักอย่างมาคนต่อไปโอ้
ผมของผม
มาม่า
ว่าอาจารย์สองคน
ถือว่าค่อนข้างสวยมาก
ของขวางไปเลย
แว่นไหน
ไม่ได้อวยด้วย
แบบบล็อกสี่เหลี่ยมด้วยอ่ะดูดิ
โอ้โห
สวยนะ
สวยจริง
สวยจริงผมยอมรับเลย
มาม่า
อาจารย์อาจารย์เอ้ยอาจารย์
อาจารย์วิโอลาสวยมากในรูปเนี่ยสวยมาก
มันมันเหมือน
ผม
มันไม่
เขาจะให้
เราใจว่าแล้วแต่ที่อาจารย์คิดเลยครับ
มันเหมือนจะบีบมันเหมือนจะบีบคอหรือว่าอะไรสักอย่างอ่ะอันอันนี้เหมือนซาดิสมากเลยอ่ะเหมือนซาดิสมากเลยอ่ะของเทมโปอลังการมากชอบของเทมโปมากเลยดูดิ
นี่ผมต้องได้เรียนดาวแล้วป่ะ
โหแต่แบบ
แต่พูดจริงๆไม่มีใครสู้ผมได้เว้ย
ไหน
ไม่อยากได้
ของของคนนี้ก็สวย
นี่อาจารย์ดูเนี่ยไม่มีใครสู้ผมได้
อาจารย์หอมจิมไม่เห็นชมเลย
เข้าธีมสุดๆไปเลย
ของอันนี้โอ้โหนี่อะไรเนี่ยโอ้โห
อันนี้ตรงธีม
โอ้โห
ดูดูของฉันไหมวิโอลา
ไหน
โอ้โหแต่ละคน
เหมือนมึงส่องกระจกว่าตัวเองอ่ะพวก
ดูชัดสิดูชัดสิ
มันมันแปลกๆนะ
หน่อยอาจารย์
ว่าไงนักเรียน
หมวกนี้
ว่าไงนักเรียน
เสียงจะเปลี่ยน
ลองใส่นี่หน่อย
ไหนไหนไหน
หมวกนี้ใส่แล้วเสียงเปลี่ยน
อาจารย์ลองเร็ว
ขอผิดขอโทษครับขอโทษครับขอโทษขอโทษ
ใช่เหรอ ฮัลโหลนักเรียน
ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงนี้อาจารย์
อะไรอ่ะเปลี่ยนไงอ่ะอ๋อ
เสียงเปลี่ยน
สวัสดีค่ะนักเรียน
เฮ้ยอาจารย์เก่งอ่ะอาจารย์เก่งอ่ะรู้ได้ไง
โอเคนักเรียนนักเรียน
ชมรมอะไร
อยู่ร้องเพลง
ร้องเพลงค่ะนักเรียน
อาจารย์ก็คือเมื่อก่อน
อันนี้คือสมัครเสร็จแล้วใช่ไหม
ถอดแล้วถอดแล้วถอดถอดดีกว่าถอดดีกว่าถอดดีกว่า
อาจารย์ครับ
นักเรียน โอ้ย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 
เราไม่เป็นหรอ
ดีมากนักเรียนนักเรียน เดี๋ยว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 อาจารย์อาจารย์จะต้องไปนัดนัดไปแห่กันแล้วนักเรียนรอดูเลย
ผมสิงร่างก่อน
เฮียเป็นแบบนี้
แล้วไงต่อ
ผมสิงร่างอาจารย์อยู่
ยังไง
การทดลองเริ่มขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้ว
ปูมระเบิด
รู้ไหมว่าพลังท้าชีวิตคืออะไร
อะไรเหรอ
ไม่รู้ครับ
ยับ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 
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
มาดูกันพวกเราสามคน
ข้ากัดเจ้าสิ่งที่เรียกว่าบัจจางแล้ว
อ้าว
ไม่จะเกิดอะไรขึ้น
ไม่นะบัจจาง
เฮ้ยกินมะจ่างทำไม
ไม่ได้กินแค่มอบชีวิต
มอบชีวิตอะไรวะ
บัจจาง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยบัจจางบัจจางหน้าตาเปลี่ยนไปผลไม่ได้โดนที่พวกเราแต่โดนคนอื่น
สวัสดีครับพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยำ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 
เฮ้ยพี่ไม่เข้าใจ
ยำยำ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่
หมดเลยยำยำยำ
สวัสดีครับพี่
ยำยำยำ
สวัสดีครับพี่
เฮ้ยพี่ไม่เข้าใจอะไร
สวัสดีคุณพี่สวัสดีอะไรเหรอคะ
ยำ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 
สวัสดีครับพี่
คุณเดินคุณนายรู้ยังกำลังเป็นยังไง
นี่นายอยากรอดไหม
สวัสดีครับ
นายอยากรอดไหม
ไปอะพี่
อาจารย์ยังไม่ได้
นายอยากรอดไหมฉันพร้อมช่วยนายตลอด
โอเคขอโทษทุกคน
สวัสดีครับพี่
เจอนี่หน่อยเจอนี่หน่อยเจอนี่หน่อยมุสงิน
คุณพี่เป็นจังหวัดอะไร
ลำแสงมุสงิน
สวัสดีครับพี่
นิ่ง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 
ไปแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีเอ้ยอะไรของฉันเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นอาจารย์สงสัยต้องพาอาจารย์สงสัยต้องทำให้อาจารย์เขาปกติ
อะไรเนี่ย
ดีขึ้นยัง
จังหวัดอะไร
จากคาดินคืนมา
ดีขึ้นยังอ้าวชุบไม่ขึ้น
ยังยังไม่จบ มีอีก
ชักอะไรอยู่อะ
ก็เต้นไงเต้นเต้นอย่าหาหาท่าอื่นกัน
หมูเด้ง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  หมูเด้ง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 
มีคนอยู่ด้านล่างเรานะ
ใช่เหรอ
ทำรายการก็ทำเบาๆหน่อยนะ
พูดอะไรวะ
เขาบอกว่าได้บูจะทำเบาๆหน่อยละ
ไม่
เสียงเสียงนี่คือแบบดังเก็ตอัพลงมาข้างล่างเลยนะเนี่ย
ได้ยิน
ใจเด็กหน่อย
เอ้ย
รู้รู้ว่าทำกันทุกวันรู้ว่าทำกันทุกวัน
พูดเงี้ยผมรู้
ลงไปแล้ว